นาวและปวดพ่อน้ำก uh, ้อนมาดิพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าไปโดยเอ้าสบายดีเด้อเออโดยเอามาจากซี่ให้ขวดทางเอื้อยเห็นว่าทั้งหมู่บ้านไสบุญเพิ่นมากินท่านน้ำโพตาพี่น้องเอ้ยเปิดคิดมากก็ได้ยินเสียงแหบๆเลยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าทางอ่าลุงหมอตะกินยาไปแล้วก็ล่างหน้าล่างตาน้นำกรบเพาท่นไออาสมบัติพี่น้องเอ้ยเนาะ เรียนว่าอ่าบุคคลชมดีไปเลยโอ้ยนอเกิดเหตุการณ์บ้าคลาดคิดอีกแล้วบ้านที่นี่้ดยอัสบาดีเด้อโดยจะเจ้าโดยมามากันจะคนนี่นะ โอ้นี่ทางกันมามากับสบู่ม่อ๋โดยโดยขอบุญขคุณขอบมขอบใจหลไยๆเนาะออมโดยโดยตั้งมานี่บ่อั้ม่้เดี๋ยวะว่าถ่าจากน้อยนึงพอดกินเข่าประมาณนั้นเลยนะเทียก็ว่าบุมาบ่ น้องคงลาห่อยปวดติดปวน้องคนเาได้ตัวนี้ของใครอ๋อหน่อยคนตกบด้เปียกบ่เ้ยปีกปีกอยหน่อบิด ตตีซี่บอกบอดตีสามเลยตีซี่ตก้นเนาะเงาเลยตีสามเงาเลยาเือ้ตีมชมาว่ามากนล้มาอีกบอมามาอีกวอะคือังไงเนาะมื่อนี้กับมือทรงสการห้างพ่อตาเาเล่นาหลิ่าพ่อพ่ เอาอย่างนั้นนะโอ้ยอย่าไปเฮ็ดเฮ็ดได้อ่าข่อยสามมือช่อนี่ก็จะสิไปลายเติมอ,อยู่ดอกข่อยเบิ่งนี่ว่ะอ่ามาด้วยมามานี่ถ้าโดยก็เป็นแน่นอนแบบนี้นะก็ถือว่าแจก๊กใจเขาจะไปลายเติมอยู่คนละซาสามสิบพันอยู่อ่าหลายมือเติมแล้วเรื่องคอนกับมาลายเติมเอาเพียงเอาคนคนตกโดยโดยโดย rồi à tố bò lai bên này thì đồng anh cậu y này lai để tố bò khoai lai à. phải à. bưng hang anh qua và... mè cua phân đang lăng tầm mà hùng mà hơi đấy nè đang lăng tầm mà như phun này rồi <laughs> tụt mà thế này còn không ơi à. bài đi đeo, bật sụp khổ rồi chào ao ao cà sẽ xe nem này ơi thì sao là thi thi thì rồi Đào.

ฮะโดยเปกงนว่าสุแกูกมนี่อ๋อโดยกงลูกมุนี่ในตัวจะอยู่ค้นแห้งได้มึงเนี่ยอันอันอันอะไรอย่างนี้ยัักบอกรเล่หมวันไหนยความบอกโทษโทษดยความมากกันเรียบร้อยลเนาะเก่งมาเจ้านี่เย ยไม่ลุงเพิ่มลุงเพิ่มงม่ประมาณเายนี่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 เออดดดยสบายดีดยมันมันต้องแบ่งใช่สองอันเว่าน่ยคนยังละเครื่องเร้่มจะคนง่าย Rồi attack à, ngay sẽ trên mặt bay bọn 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 bỏ áo bỏ áo vô bọn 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 đi bọn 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 cao bọn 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 đây bọn bọn ะคก่ะโคกอ่ะโอ้ยน่าเจ้าโคกเป็นเป็นนาเป็นโคกเอาลงมังม่โกไปโดยโดยมีแต่อ้น่ไงไอ้นี่แมุเดนคักเทอดเขาจองลายคนไหนไหน ดี่เริมันงแล้วี่จรงจิงเวียดกันมาเรื่อยอยู่เนาะสั่งกิโลขายนี่มา้างนี่งอ่ะค่ะดย

ใช้สมุนขออนุญาตนะได้เลยนะยิบบางหน้ามันก่อนเนอะไม่ช่กินดีเลยไ่งเริ่มม่ไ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 มาไอ่่ไม่อม่ไม่น่ไม่ไม่ม่ไม่ส่ไม่ไมนไ่ไ่ม่ค เดี่ยวฝากเลยร่าแตกแเด็กคืนน้ำลายน้ำไาลเหมือนไแกอ้วนหมดเลยเอาจ้าโอ้ยอ้วนหมดเลยนะพนเิรแล้อยจะถิว้อนมาหลคืนเลยเอ้ยไนด้เพิ่มย้ำมดิโัรไปเลย

เอาหน้าใส่พ่อมข้งเรานีหน้าใส่น้องโอ้ยข้างในแขวะไม่ได้หิวตอนนี้ตอนนี้อยากเลยตอนนี้ตอนนี้นลำไส้เอื้อกเอื้องเลยตอนนี้โอ ước, ย้ยมาแล้วลุงเอ็มโอ้ยลำไส้เขาชีบวดแล้วเ<อ>จ็ดีอ่ะ ด้ายให้ืให้ยืมให้ยืมโอ้ยตัวนี้มันน่อยเพื่อไว้ระบบมาโคตรฮะระบบมาโคตรเออดี่ะใเดีัวมค่มากวานไหนด้วยอาเป็นีว้าเนาะอ่อจีด้วยสะท้อง

มะุ่งบะชมีบ่มุ่งบ่มีมีบ่อ๋อเข้าจุกไปลายเลยมือเออต้องเสิร์ฟหรือเ่ต้องเสิร์ฟแน่

Ờ, ta, à, này Ta, kùi là gì, mabu. Mùa, yếp, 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 lái, xe yếp, yếp, nổi, xe นาะเอาตัวนี้คืนไปทีนี่ตัวนี้ใช่แล้วมันเม็ดน้อยมันยัละลายไว้นเป็ดว่อได้เบด้เอคด้วย luôn ạ? Hả? Ồ, oh, đồi đôi, đôi, đôi Nó say được cái muốn mua đấy Chị xếp Mua xếp xin nhạc Mua đi, mua xếp, xếp tôi đi Xếp tụi đi อเทนั่น้ยขับถอดรถเออเออนั่นแหละโอคไม่ว่าสายตามแบ ท้องอันว่าจัดนักเลยพูดนะแต่ย่านแิ่กินโมได้เห็นไหมฮะแต่กินโมได้ปะเค็มเค็มใส่เบอร์ฮัลนโอ้ยกินยาใช่เมื่อกี้นี่เนาะจะฉีดเป็นยังไง เท่ากับแซ่บแล้วจังวะยังวาเอาอีแล้วบพื่อนกินข้าวเช้าแซ่บบพื่นกันมกินข้าวเช้าน่ะลองไหมบพ่นเสืเขาเขาแต่ว่าหันอยากจางให้นึง เอาแม่เอาแม่เมนคอมพิปเตอร์เอาแม่ซิมแม่เานะเาะใช่ปะบอกเอาไปท่านิงขเข่าเซวหน่อยแซ่บด้วยได้แซ่บเบิดคันรองเฮาอีม,มึงแน่เขาสิมีนิติแล้วนะโดยก้นตันก็กันตันกำลังมากันตันกำลังมา

ไร้สองคูณปเทศนสยีกวคูเดียวเดี๋ยวมันไม่้หามาเพราะว่ากันเข้าคันเท้าอนาเห็ดเฮ็ดยางไงบางที่บาดที่มันชิวช้นเาอย่างนั้นเนาะต้อเฮ็ดรมมันลายเนาะต้งเห็ดประมาณนักหนักหนัใส่สุกเน่ย

ท่านบัวแซบนี่ป๊อุ้ยเติบข่อยว่าโซเติบนะอ้เม็ดนสโดยพูทางมาบุญกําลังว่าชิว่าบ่มุ่นบ่ได้เดินทางว่าเอ้าคนตกคนลิ้นบ่มุนสิไปไสเน้อสบุนเนาะแต่บมุญบ่มาก็มุ่นอย่แล้วทางน่ะ สายพี่น้องเลยเมนตเตอร์ักสจานมึงเนี่จักสจานมึงเนีเอาละพอละพอละพอละขอบคุณนน่ช่วยสาวทองจับกนะตอนนี้ดย ¡Ay, เมนยังไงเดี๋ยวนีนหิ้วเข่าแล้วเอาเอาเอา,เอาเข่ามาเนี่ยอ่ะก<ๆ>่อนก่อนข่อยสิเปลล็นล่มข่อยกินยาไปชมสมบเม็ดภูเมื่อกี้นี่มาได้ไมาได้เบาไวละมาได้พี่น้องเนี่กินเข่าเด้โว้ยมาชิมจนเบาไวได้เลย mấy muốn mùi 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 mùi

ก็ตทำหุงเนี่าพกับหุงเนาะมันแม่กองทำกระท้่ะวาเปรกขูดข้ากะข้า i เปรกจัดการมัหุดกระขามฮะ Đấy. À, <coughs> chắc chắn khỏi phải hai à. đi Mà đưa kinh khảo đưa, kinh con, bên khơi cho nói chỉ đi Rồi โดยอันน да ี้อันนี้ประจำโตแล้วพี่น้องเล่าตัวนี้เล้อประจำโตบ๊อบตั้งถือโดยตัวนี้ประจำโตตัวนี้วะโดยเจ้าลองหนึ่งเนาะสระชิจุโดยโดยเออเพียงไรที่มาทิ่นี่กัน าทางลุงขอยแยกจบคลิดกันเนอพี่น้องเนอขอบุญขอบคุณหลายอ่กินยามากพี่น้องเลยต้องกินข้าขโมดกินข้าวมันก็สเสียบท้องเสียบใส่อีกแหละฮะขอบุญขอบคุณหลายพี่น้องไปแล้วบายบายเด้อสบายดีพี่น้อง